ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมเดอะเล็กแห่ง Rexinggunner วันนี้เราก็อยู่ในเกม Great Battle Fullblast กันใน part ที่ เก้า นะ น่าจะ เก้า ไม่เกินนั้น ไม่น้อยกว่านั้น <laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค มา เรามาต่อกัน ให้อ่ามันจบไปเถอะครับนะ อาทิตย์แล้วเราก็เจอบอสตอนท้ายเนี่ย เราคลิปมันก็ยาวเกินก็เลยตัดมาไอตัวตัวนี้มันตัวตัวอะไรวะเนี่ย หน้าตาคุ้นๆ อุ๊ยโอ้โห มันจับคอเราได้ด้วยนะคุณผู้ชม เอา อาร์ เอ็กซ์ ไปแดก ไอตัวนี้ก็น่าจะต้องตีกาดมันให้แตก มันก็ทุกตัวนี่หว่า ต้องตีกาดให้แตก อืม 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 มาดิวะ โอเค อ่า อุ้ย เหลือเลือดแค่หนึ่งยังซ่าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ตายไป ตัวนี้ไม่เคยเจอนะ มาจากไหนวะเนี่ย แต่หน้าคุ้นๆนะ โอเค โอเค ดูตรง อุ้ย ไม่ทันได้ตั้งตัว ปล่อยมันดีไหมเนี่ย ไอสัตว์ โอเค อย่าไปสนใจมันนะฮะ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะฮะ เอาตัวรอดเป็นยอดคนครับนะ ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายอ่ะ น้องเขตจัดให้ ไป ร้อยเมตรชายเลย มีวาร์ปอีกอะ เจอบอสอีกอะ นี่มันรวมบอสนานาชาติหรือไงเนี่ย อะไรเนี่ย ชึบมา อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ โดดไปตายไหมเนี่ย เอาตาย อ๋อ มีข้างบน แต่ก็ไม่บอก โอ้โห ตัวเฮียอะไรเนี่ย ต้องเอาเซเว่นไปแดกกันเลย ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นยานจากกันดั้มแน่นอนนะ ผมไม่ใช่หน่วยพิทักษ์อุลตร้านะ อืม โหดูเลือดมันสิครับ โห โอ้โห อ่ะ ไม่มีที่ให้โดดอีก อยู่ข้างบนนู่น โอเค อุ้ยโอ้โห มีข้างล่างไหมโอเค จะตายเอาเนี่ย <laughs> อ่ะยังไม่ตายโอเค เจอเซเว่นกูไป ตายเถอะนะ เลือดมันเหลือแค่นั้นเอง อืม ตายเถอะ ยังหน้าด้านอีกนะครับผม โอเค เช มึงหนีกูไปไหนอีกเนี่ย ตายเถอะนะเลือดแค่นั้นนะ <laughs> ตายเถอะเลือดแค่นั้นนะ นี่เราก็รอ รอรออะไรวะไม่มีอะไรให้รอเลยวะ เฮ้ย น่าจะกลับไปได้แล้วนะ อืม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  อุ้ยโอ้โหแม่งเคาน์เตอร์ แม่งเคาน์เตอร์ อืมอุลตร้าแอร์ไลน์เอาไปแดกอีก อะไรล่ะ <laughs> อะไรเราจะมาตบสู้อุลตร้าแมน ไรเดอร์เนี่ยมันจะมีข้อเสียตัวนี้แหละผม อุลตร้าแมนข้อดีมันก็จะอยู่ตรงนี้นะแข็งแกร่งเหลือเกิน และ background เป็นของดีเคดน่าจะมาจาก The Movie นะ คิงอะไรว่าจำชื่อไม่ได้ เป็นสัตว์ประหลาดไม่กี่ตัวที่อุลตร้าแมนแพ้นะ อุ้ยโอ้โห <laughs> นั่นมาคานไป อ่ะ ตายเถอะ มันหมดอะ ดีเคดนี่ฟื้นไหม ไม่ฟื้นเลยนะฮะยาวครับไปยาวๆน้องเขต น้องเขตมันไปยาวๆเลย อ่ะ เจดเด้นี่มึงรวมตัวร้ายเหรอ อย่าลุมว่างั้น <laughs> อย่าลุมว่างั้น นี่คือจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ยมีรวมวอตรวมอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด เชดเด้ โอ้โหเบทเทิล เบทเทิลอ่า อ่า elimination วิจุดโห เชี่ยนี่อะไรเนี่ย ยิงเหรอ ยิงอ่ะ ไม่โดนเว้ย เชดเด้ชอบเนี่ยชอบชอบ อืมน้องเขตเราต้องมา อะไรเยอะแยะวะเนี่ย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย อืมมีต้องมีสเต็ปอะไรกันเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เอามีกงมีกาด อุ้ยโอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บอย่างแรง เจ็บอย่างแรง เฮียวก่อนเลย เจ็บอย่างแรง โอเค อย่าปล่อยมาพร้อมกันเยอะ เดี๋ยวกูหลบไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่โดน ดีนะไม่โดน นี่อะไรครับ มันก็ต้องหลบ อะไร อะไร แหลก แหลก โอเค อืม โอเค มันจะมาล็อกเป้าอะไรอีกล่ะ ตายไปหนึ่ง อืม หลบได้ อีกแก กูบินก็รอดแล้วเนี่ย หลบไม่โดนอีก กูจะหลบอยู่หลืบไหนล่ะ มันก็โดนอยู่ดี มา อาร์ เอ็กซ์ เล่นแม่งลงมาที่เลือดห้าร้อยมันก็บินอยู่นั่นแหละ มึงลงมาคุยกันสิ โชว์มึงเลยเนี่ย รู้มึงบินได้ กูก็บินได้ เอ้า มึงเป็นอะไรอีก ชิบหายแล้วกูจะรู้ไปทางไหนเนี่ย นั่น จะรู้ไปทางไหน <laughs> จะรู้ <laughs> เสียงหาย จะรู้ไปทางไหน อ๋อ ฮิว เจ้าแม่นี่น่ารักที่สุดเลยเนี่ย <laughs> เลือดเต็ม โอ้ อย่าให้กูโชว์บ้างนะ เอช พี กูหมดเฉยๆ นั่น เพิ่งเติมเมื่อกี้ โอเค เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ไม่โดนอีก อ่อนอ่อนฮะ ไรเดอร์ มันบินได้ ไรเดอร์เราบินไม่ได้นะฮะ เอ้า ไอ้ชิ กูไม่ กูไม่ต้องโดด กูไม่โดนแล้วนี่หว่า โอเคมา เจอ อาร์ เอ็กซ์ หน่อย ล้มแน่ บอกเลย ช็อตนี้ล้ม อืม ช็อตนี้ล้ม ลงมา มึงเอาบ้องไปแดก โอเค โอ้ เก้าทับ เก้าขีดหนึ่ง โอ้ แสดงว่ายังมีอีกเยอะเลย หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค เคลียร์ เกือบไม่เคลียร์เนี่ย โอเค นี่ก็ โอ้โห เพลง เศร้า รวมตัวเนี่ยเหล่าพระเอกรวมตัวกัน ฐานแม่งฐานศัตรูก็พังเอาไอ้ไคโตะ <laughs> มันมาขโมยอะไรสักอย่างไปนะฮะ ไอ้นี่ถ้าใครเคยดูดีเคทมันก็จะรู้ว่าเป็นคนยังไงนะ หรือว่าเคยดูใน The Movie Decade นั่นแหละนะ <laughs> ก็จะรู้ว่ามันเป็นคนอย่างง่ายนะ จริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะ มันก็เป็นคนดีแหละ แต่บางทีมันก็ประมาณ anti-hero อะ เหมือนจะเป็นตัวดีแต่ก็ไม่ดีนะ บางทีมันก็เป็นตัวร้ายอะไรกันไปนะ ก็นั่นแหละนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ โอ้ยคัน สามปีต่อมาไม่ใช่ <laughs> ก็พวกเกม PSP ก็จะจบประมาณ part ที่ประมาณนี้เนี่ย <laughs> ของผมอะนะ โอเค จะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย โอเค จะไปด้วยความรวดเร็วเลยกันนะ เต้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 ก็ยังได้ ไม่ครบนะ เหลือเยอะแยะเลย ก็น่าจะต้องทำให้เกรดดีมันถึงจะได้แล้วมั้ง นี่ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่าผมเล่นไปก็ กากพอสมควรนะ โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีนะ ก็ประมาณนี้นะผม ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับซีรีส์ Great Battle Fullblast PSP Gameplay Walkthrough อะไร นั่นแหละนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึง part นี้นะ มีใครดูบ้างวะเนี่ย ก็ขอบคุณแล้วกันนะที่รับชม ก็เล่นกากกับดูจากเกรดเนี่ย ไอ้พวกปลดล็อกอื่นๆนี่ผมก็น่าจะไม่แน่ใจนะ ก็น่าจะได้เกรด เอส เอ อะไรพวกนี้มั้ง มันถึงจะได้ปลดล็อก อะไรประมาณนั้นนะ ใครอยากเล่นก็ลองไปหาโหลดกันได้นะ <laughs> เราขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้ลิงก์แล้วกันนะ หรือจะตามอะไรก็ไม่ inbox ในเพจเราแล้วกันนะผม โอเคก็ขอบคุณที่รับชมและใครสนใจหรือชื่นชอบ การติดตามผลงานของผมก็สามารถกด subscribe ตรงนี้นะ ที่ YouTube ตรงนี้นะ ก็สามารถจะสามารถติดตามผลงานต่อๆไปของผมได้นะ อดีตอนาคตปัจจุบันก็จะอยู่ตรงนี้ก็ลองไปหาดูก็ได้ถ้าใครอยากดู หรือที่ Facebook Fanpage ก็ตามไปกดไลค์กันได้นะ หรือว่าที่ description ก็จะบอก อะไร รายละเอียดต่างๆ ก็สนใจก็ลองไปอ่านกันได้นะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับซีรีส์นี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อน ข้อคิดในซีรีส์นี้ก็คือ มิตรภาพ ชนะทุกสิ่งนะ <laughs> หรือว่า ก็นั่นแหละผม ขาดใครไปสักคนเราก็จะไม่ชนะนะ ขาดเจ้าแม่ไปนี่ไม่รอดแน่นอนแล้ว <laughs> ก็แหละไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย See ya.
เพราะงั้นช่วยกด subscribe ให้ฉันหน่อย ได้ไหม เชี่ย แม่งมายุไม่กดซับให้ <laughs>